7 years and I'm still waiting. My love is burning in the cold. I find a way to keep my faith in, 'cause you convinced me to hold on. Relationships is complicated. You say you will, I know you won't.
บ๊ายบายหนู บ๊ายบาย
And this goes on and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  on. You're just a spinning wheel and I can keep it up. So there you go. And I keep falling slow motion, but they got nothing.
อาหารเช้านะคะ มีทอดหมูไม่ทอดหมูหรือเปล่า
หมู
หมู
หมูอบหมูหมัก แกง
แล้วก็มีพะแนง หมูทอด ทอดหมู ทอดมันหมูอะค่ะ ก็คุณตาคุณยาย คุณยายไม่ค่อยสบายนะ ให้คุณยายนอนอยู่บ้าน แล้วนี่พาน้องภัทรกับพี่ปลานะคะ ไป ข้างนอกกัน
No. Relationships is complicated. You say you will, I know you.
ก็ดงกี้แถวบ้านเรานะ ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ก็ให้พี่ปลากับน้องภัทรไปเลือกซื้อของกันตามอัธยาศัยนะคะ ส่วนนี้ก็นี่ค่ะ มานั่งพักกินน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปซื้อพวกเนื้อให้คุณตา ช่วงนี้ก็แบบเป็นช่วงใกล้ปีใหม่นะคะ คนเขาก็จะแบบส่งของขวัญให้กันนะคะ นี่ก็เป็นซุ้มขายของขวัญต่างๆนะคะ เช่นแบบเซตน้ำมันอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าแบบเซตโชยุ olive oil คือเป็นของขวัญที่แบบใช้ได้จริง ให้ไปแล้วใช้ได้ชัวร์ หรือจะเป็นกาแฟรสต่างๆ ทูน่ากระป๋องนะคะ หรือจะแนวขนมก็ได้ค่ะ ช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเซตๆใหญ่ๆ ขนมต่างๆค่ะ อุ๊ย อันนี้น่ารัก หรือจะเป็นเซตให้แบบไปทำกินเองก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะชอบแบบแนวเซต ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน มันก็เป็นของขวัญได้นะคะ คือเรียกว่าผู้รับก็ดีใจอะได้ของแบบนี้เพราะว่าได้ใช้แน่ๆ หรือแบบสไตล์แบบดั้งเดิมคือให้ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดมือต่างๆ อันนี้คือจริงๆพูดจริงได้ไปไม่ดีใจนะมันเยอะ หรือว่าจะส่งแบบเป็นเล่มแบบนี้ให้นะคะ ของมูลค่า 5,800 เยน แคตตาล็อกเลือกไปเลย อยากได้อันไหนจิ้มเอาเองเลยค่ะ อันนี้ก็ดีนะคะ คนรับเนี่ยถูกใจได้เลือก ก็มีให้เลือกหลายราคานะคะ แล้วแต่เราว่าเราจะให้ราคาไหน แล้วก็ให้เขาไปเลือกของเอาเองที่อยู่ในนี้ ซึ่งเป็นของที่มีมูลค่าตามเล่มนี้ 10,000 กว่าเยนนะคะ เอ๊ะ ตรงนี้สงสัยทำใหม่นะคะ ร้านรองเท้าแต่ก่อนไม่มี อันนี้น่ารักดีนะ เป็นรูปก้น ซื้อไปให้เด็กๆ ก็มาหาซื้อเนื้อต่างๆให้คุณตานะคะ อันนี้คือซื้อวากิวไปให้เลโอนะคะ เลโอเขาจะชอบกินเนื้อแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นหมูกรอบได้ไหมนะ คุณตาอยู่เราก็จะเน้นซื้อพวกของสดนะคะ เอาให้คุณตาทำให้
And this goes on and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  on. You're just a spinning wheel.
เราก็แวะมุมของต่างประเทศนะคะ ก็คือของไทย เอ๊ะ มาหาอยากกินไวตามิล หาไวตามิลไม่เจอค่ะ สงสัยจะหมด เสียใจ อันนี้มันน้ำนมของประเทศอะไรนี่ แคบหมูเกตแก้ว ขนมไส้สับปะรดไต้หวันนะ อันนี้แบบเป็นเลือดก้อน เลือดที่เป็นก้อนๆน่ะ คือปกติคนญี่ปุ่นไม่กินนะคะ เนี่ยขายซะแพงเลย ก้อนหนึ่ง300กว่าเยน ขนมฮ่องกงหมาเก๊าหน้าตาคล้ายๆทองม้วนเลยนะคะเนี่ย แต่แบบ เรียกว่าไม่ค่อยมีของไทยนะคะ จะมีเยอะคือของเวียดนามอะ เพราะว่าคนเวียดนามเยอะ
You say you will, I know you won't. And This goes on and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  on. You're just a spinning wheel and I can keep it up. So
หน้าหนาวคนก็ต้องซื้อไคโหลกันนะคะ เช่นนี่เอาไปใส่ในรองเท้านะคะ เวลาเดินได้ไม่หนาวนะคะ เป็นไคโหลคือตัวทำความอุ่นค่ะ หรืออันนี้เป็นแบบสำหรับผู้หญิงนะคะ แบบเอาใส่ไว้ที่ท้อง อันนี้ก็แบบเหมือนเอาไปใส่ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ กระเป๋าเสื้อ หรือจะแบบแปะก็ได้นะคะ แปะกับเสื้อไป แต่ห้ามโดนร่างกายโดยตรง ก็เดี๋ยวมีนะคะ กลับบ้านไปก่อนค่ะ เอาเนื้อไปให้คุณตานะคะ แล้วก็ไปดูคุณยายก่อน แล้วเดี๋ยวน้องพาร์ทกับพี่ปลาเขาโทรมาบอกทีนึงนะ ค่อยมารับ เพราะว่าดูของยังเลือกของกันอยู่นะคะ ของเยอะมากเขาว่างั้น มาแวะอีออนแป๊บหนึ่งนะคะ มาซื้อทาโกยากิให้คุณยายค่ะ คือคุณยายเป็นแบบไม่ค่อยสบายแล้วไม่ยอมกินข้าวมา ก็วันสองวันสามวันหรือเปล่านะคะ ก็เลยว่าทาโกยากิอาจจะกินหรือเปล่า
Keep it up, so there you go.
คุณยายลองดูว่าจะกินได้ไหมแบบร้อนๆนะ
นี่คือองกี่เหรอ
ใช่ เนื้อดงกิพ่อเอาดู
อันนั้นต้มให้ลูกไว้
ก็ มันก็ราคาถูกอยู่นะ ไม่รู้ได้เยอะอยู่
โอ้ อันนั้นซื้อต้ม
อันนี้มันมีแต่กระดูกใหญ่นั่นแหละ ก็อันนี้แหละเพราะว่าโมชอบกินแบบนี้นะ
อ๋อ ทอดเลยครับ
กระดูกใหญ่ไม่ใช่กระดูกอ่อน ทอดเหมือนเดิมของโปรดเขา
นี่
คุณยายนี่ซอสต่างหาก ขอเข้ามาต่างหากเพิ่มได้
อ๋อเอาจานเดี๋ยวให้เรากินทาง
ก็กลับมาบ้านมานั่งทำงานนะคะ ทำงานรอ เดี๋ยวรอพี่ปลาโทรมาก็ไปรับที่ดงกิค่ะ ก็มีน้องคานเหมือนเดิมนะคะ คนเดิมเลย นั่งเก้าอี้ไม่ได้เลยต้องมาอยู่ตรงนี้ทันที เดี๋ยวว่ามามานะ หนูเล่นกับเพื่อนไป โอเค บ๊ายบาย ก็ไปรับพี่ปากับน้องพัดกันก่อนนะคะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยค่ะมาถึงเรียบร้อยค่ะ
7 years and I'm still waiting. My love is burning in the cold.
อ๋อ อันนี้ที่เอาปลาดุกฟูมาจากเมืองไทยนะคะ ทำง่ายมาก
เราไปซื้อผักมาเพิ่มไหมเนี่ย
เอา อ๋อ ใส่ผักไปด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้เรา
อันนี้ผัก อ๋อ ผักเรานิดนึงค่ะ แล้วก็มีนอกนั้นคือของเขาหมดเลย ก็กินได้เลยค่ะ ง่ายมาก
มันนี่มันแต่มือ
8 โมงเช้า
เป็นปัญญา
8 โมงเช้าวันอังคาร
ไม่รู้ กาหันปา
เออ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ไป 8 โมงเช้าวันอังคาร
เก่งอ่ะ
เป็นเอ๊ะ
8 โมงเช้าวันอังคาร
เป็นปุกกาหันกา
เอ้ย
เนี่ยเห็นไหม
เก่งอ่ะ
เดี๋ยวรอสอนร้องเพลงดาวหางอะอัลเลอัลเลวังกาฮัลเลอัลเลวังกา
เออยากเกินไม่เข้าใจ
ดาวหางฮัลเล่ ดาวหาง
ดาหาง
ฮัลเล่
ไฮเล่
ฮัลเลฮัลเลวังกะฮัลเลฮัลเลวังกะ
สอนอะไรที่มันรู้เรื่องหน่อยนะ
ไฮเล่ไฮเล่วังกา
น่ะเห็นไหมเห็นไหม
ไฮเล่ไฮเล่วังกา
เอออย่าคิดว่าเขาจะร้องไม่ได้
เก่งอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นเริ่มกลมกลืนกันแล้ว ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
ข้าเจ้า
เป็นสาว
เพชร
เจียงใหม่
เจียงใหม่
หันบ่อเต้าใด
หาวได้ไป
บ่ หันบ่อเต้าใด
ทำบ่ได้ได้
ก็จะเป็นสาวแล้ว ก็จะเป็น ก็จะเป็น
ก็จะเป็น
สาว
สาว
แล้ว
เล่
<laughs> ตึง
เก่งอ่ะ
วัน
จุงวัง
มีบ่าว
มีเบอร์
มาแอว
ไม่
มาอู้
มาอือ
มาแซว
ไม่ใช่
เป็นคน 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 เป็น
เป็นกอง
คน ละปูน
ละปึง
โอเคไปเที่ยวเหนือได้เรา
เก่งอ่ะ
จะอู้จะอั้นจะอี้จะไดนอ
เก่งอ่ะ
จะอู้จะอั้นจะอี้จะไดนอ
ยาวไป
อ่ะงงอะเด้งงอะเด้งงอะเด้ งง
นงเลย
เออ
เออน่ารัก
งงอะเด้อ่ะ ป้าป้า
ป้า
ป้าปา
ป้าป่า
อ่า
เออ
ป้าปาสวย
ป้าป่าไร
โกหกอย่าหลอกเด็ก
ป้าปาสวย
ป้าป่าสวย
ลีน่าโดนหลอกแล้ว
พี่พัด
ลีน่าโดนหลอกแล้ว
พี่เป้า
ขี้เหร่
ขี้เหร่
โอ้ โดนหลอกแล้ว เออพี่พัดสวย พี่พัดสวย
พี่พัด
พี่ป้า
ไม่สวย
เฮ้ย
อุ้ย
พี่ป้า
ไม่สวย เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้
พี่ป้า
ไม่สวย เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วว่าแปลว่าอะไร
พี่ฟ้าสวย
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าเขาเริ่มรู้แล้ว
ลีน่าน่ารักที่สุด
7 years and I'm still waiting. My love is burning in the cold. I find a way to keep my faith in, 'cause you convinced me to.